สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมและนี่คือ Scoop Attack on Titan นะครับสำหรับชื่อตอนของคลิปนี้มีชื่อว่าโมเมนต์แห่งความสิ้นหวังครับผม ต้องบอกก่อนเลยว่า Attack on Titan เป็นอนิเมะเรื่องนึงเนาะที่ผมว่าถ้าเราดูไปหรือถ้ามังงะเราอ่านไปเนี่ยมันจะเกิดความรู้สึกกดดันกับทางคนผู้รับชมมากเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวของความสิ้นหวังก็เยอะฉากตายก็เพียบแล้วก็ความ dark เนี่ยไม่น้อยเลยนะแล้ววันนี้ผมก็เลยอยากจะยก 5 ฉากแห่งความสิ้นหวังมาพูดคุยให้ทุกคนฟังนะครับว่ามีฉากอะไรบ้างก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าคลิปนี้นะครับจะมีเนื้อหาบางส่วนที่มีการสปอยตอนจบของ Attack on Titan ด้วยตอนจบของมังงะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าต้องการเลี่ยงสปอยก็ปิดคลิปนี้ก่อนได้นะครับแต่ว่าถ้าต้องการฟังสปอยหรือรู้เรื่องราวมาแล้วก็ไปฟังกันได้เลยครับผมว่า 5 ฉากที่ผมจะเอามาคุยกันในคลิปนี้มีฉากอะไรบ้างครับ ฉากที่1นะครับคือฉากหอคอยอุทกาศนั่นเองฉากหอคอยอุทกาศเกิดขึ้นช่วงซีซั่น2ของอนิเมะตอนนั้นเนี่ยทหารรุ่น104ถูกกักตัวเอาไว้ว่าแบบคือตอนนั้นเนี่ยเริ่มมีการสงสัยแล้วว่าเบลโทสกับไลเนอร์เนี่ยเป็น spy หรือเปล่าอาจจะเหมือนแอนนี่ไงเพราะว่าเหมือนกับว่ามีการสืบประวัติตอนนั้นเนี่ยทหารที่กำลังถูกกักตัวอยู่ก็ปรากฏว่า ได้รับข่าวว่าแบบมีไททันบุกเข้ามาในวอลโรเซ่ตอนนั้นมิเกะก็เหมือนกับได้กลิ่นไททันว่าแบบเอ้ยไททันบุกเข้ามาวอลโรเซ่ถูกทำลายไปแล้วหรือนี่พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยทุกคนก็ต้องมีการเคลื่อนย้ายกันตอนนั้นเนี่ยมิเกะไปถ่วงเวลาไว้แต่ว่าโดนไททันอสูรเก็บไปซะก่อนอย่างน่าสังเวชเลย แต่ทีนี้ทุกคนที่เหลือก็ตอนนั้นมีลูกน้อง4คนของมิเกะนะครับที่รับหน้าที่ปกป้องทหารรุ่น104นี้พอเสร็จปุ๊บ ทุกคนก็ไปถึงหอคอยอุทกาศเสร็จแล้วเนี่ยทุกคนก็พักผ่อนกันก่อนแล้วระหว่างนั้นก็มีการสืบดูว่าในบรรดาพวกกำแพงของวอลโรเซ่เนี่ยมีจุดไหนที่โดนทำให้เป็นรูหรือเปล่าให้ไททันบุกเข้ามาได้อะไรเงี้ยแต่ว่าไม่มีตอนนั้นก็ได้ประเด็นตรงนี้ปุ๊บแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยทางหอคอยอุตกาศยังไม่รู้ว่ามีการสืบตรงนี้แล้วก็ได้ผลสรุปมาแล้วว่ายังไม่มีการกำแพงไม่มีรูนะพอเสร็จแล้วเนี่ยตอนนั้นไททันเริ่มบุกเข้ามาพอเริ่มมีไททันบุกเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็ทาง4คนที่เป็นลูกน้องของมิเกะก็พยายามปกป้องทหารรุ่น104อย่างเต็มที่เลยตอนนั้นก็คือฆ่าไททันไปได้หลายตัวมากแล้วตอนในระหว่างนั้นเนี่ยพวกทหารรุ่น104ก็พยายามที่จะปกป้องตัวเองจากข้างในนะเพราะว่าบางทีมีไททันบุกเข้ามาก็ต้องช่วยๆกัน ทีนี้พวกทหาร4คนนี้ก็ต้องบอกว่ามี2คนนะครับถูกไททันอสูรปาหินใส่ตอนนั้นก็คือเหมือนกับไททันอสูรมันก็เก่งนะมันปาหินก้อนเบ้อเร่อเฮ้อเลยใส่หอคอยอุทกาศได้มันปามาจากกำแพงวอลโรเซ่นะแล้วตอนนั้นน่ะเหมือนกับม้าตายไปก่อนแล้วมีอีก2คนที่ถูกฆ่าตายหลังจากนั้นก็มีเกเกอร์กับนานาบะที่รอดชีวิตอยู่แล้วตอนนั้นน่ะแก๊สดันหมดพอแก๊สหมดปุ๊บทั้ง2คนก็ต้องถูกกินไปอีกตอนนั้นเนี่ยโคตรสัมผัสได้เลยว่าโอ้โหถ้ามาอย่างนี้ปุ๊บมันจะรอดได้ยังไงวะ <laughs> อะไรเงี้ยมันจะมีความสิ้นหวังสองขั้นนะครับตอนนี้คือตอนนั้นเนี่ยเราไม่รู้แล้วว่าคือตอนนั้นน่ะเราก็ยังไม่รู้ใช่ไหมว่าทั้งเบลโทสแล้วก็ทั้งไลเนอร์เป็นไททันได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมาหน้าไหนและทีนี้หอคอยก็เริ่มจะถล่มเพราะว่าไททันก็ค่อยๆ ทำลายเข้ามาเรื่อยๆตอนนั้นเนี่ยยูมิวก็เปิดเผยขึ้นมาว่าตัวเองนี่แหละคือไททันนะครับก็คือแปลงร่างแล้วก็จะบุกเข้าโจมตีไททันที่พยายามทำลายกำแพงอยู่เลยแต่ว่าไททันตัวเดียวมันก็สู้พวกไททันจำนวนมหาศาลขนาดนั้นไม่ได้นะก็คือแบบตอนแรกเนี่ยคือแค่ผิดแค่สิ้นหวังเรื่องที่ว่าทุกคนจะรอดกันยังไงก็แย่แล้วเฮ้ยยูมิวกลายเป็นไททันได้เอ้ยอย่างนี้พอมีหวังว่ะพอจะมีหวังปุ๊บอ่ะยูมิวก็ถูกลุมสกรรมนะครับโอ้เกือบตายเลยนะตอนนั้นก็โชคดีว่าหน่วยสำรวจที่เหลือมาช่วยได้ทันก็เลยรอดมาได้ก็เป็น moment ที่ลุ้นนะครับแล้วก็ค่อนข้างสิ้นหวังเลยทีเดียวต่อมานะครับฉากที่2ฉากแห่งความสิ้นหวังตอนนั้นก็ต่อเนื่องจากฉากเมื่อกี้เลยก็คือหลังจากเกิดเหตุการณ์ตรงนี้แล้วเนี่ยมีการเปิดเผยว่าไรเนอร์กับเบลโทสเนี่ยคือไททันมหึมาแล้วก็ไททันเกราะที่บุกทำลายกำแพงเมื่อ5ปีก่อนพอเสร็จแล้วพอเอเลนก็งงๆว่าแบบเอ้า มันใช่เหรอแล้วปรากฏว่าใช่จริงๆเอเลนก็โกรธมากที่แบบเพื่อนหักหลังพอโกรธที่เพื่อนหักหลังตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็มีการต่อสู้กับไลเนอร์แล้วในระหว่างที่สู้กันก็มีหน่วยสำรวจเข้า support ด้วยมีมิคาสะเข้ามาช่วยเอเลนสู้กับไททันเกราะมีหน่วยสำรวจสู้กับไททันมหึมาอะไรเงี้ยในระหว่างที่สู้กันก็เกิดเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงครับตอนนั้นเนี่ยเบลโทสเขา ร่วงลงไปก็คือทิ้งตัวเองแหละทิ้งตัวเองลงไปใส่เอเลนที่เหมือนกับคลานพาไลเนอร์เข้ามาตรงกำแพงแล้วพอเอเลนโดนแรงระเบิดตรงนั้นปุ๊บก็ไม่รอดนะครับก็คือเหมือนกับว่าหมดแรงเลยสลบไปเลยอะไรอย่างนี้แล้วไลเนอร์ก็พาเบลโทสแล้วก็เอเลนเข้าไปที่ป่าพฤกษายักษ์ตอนนั้นก็คือชิงตัวยูมิวเข้ามาด้วยนะแต่ว่าเหตุการณ์หลังจากนั้นจริงๆเนี่ยก็คือว่ามันจะมีการชิงตัวเอเลนเกิดขึ้นพอมีการชิงตัวเอเลนเกิดขึ้นเออร์วินดันคิดแผนที่โคตรพิสดารได้ก็คือการลากไททันถ้าเป็นภาษาแร็กนาร็อกเรียกว่าลากมาเป็นฝูงนะครับ อารมณ์นั้นเลยก็คือเออร์วินลากไททันเข้ามาแบบเยอะมากนะครับหลายสิบตัวแหละตอนนั้นเนี่ยเอเลนก็ถูกชิงตัวกลับคืนมาได้แล้วไลเนอร์เนี่ยก็ปาไททันเนี่ยใส่ทางพวกทหารหน่วยสำรวจแล้วพอมีไททันอารมณ์ประมาณว่าไททันอ่ะล้อมหน่วยสำรวจไว้หมดเลยก็ไม่สามารถหนีไปได้ง่ายๆแล้วการต่อสู้มันก็ค่อนข้างจะทุลักทุเลเพราะว่าไททันมันจำนวนเยอะเกินก็เหมือนกับว่าสิ่งที่เออร์วินทำเนี่ยค่อนข้างจะเสี่ยงตั้งแต่แรกแล้วไงว่าแบบพาไททันมาตั้งเยอะตั้งแยะเลยเงี้ยคือพาไททันมาลุมไลเนอร์ลุมพวกเบลโทสเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวเองก็พวกทหารหน่วยสำรวจก็ถูกเล่นงานไปด้วย พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บตอนเนี้ย มันจะมีฉากหนึ่งที่ค่อนข้างเห็นได้ว่ามันต้องมีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นก็คือมีไททันที่เป็นไททันยิ้มนะครับไททันยิ้มที่กินแม่เอเลนไปในตอนแรกโผล่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วตอนนั้นเนี่ยลุงฮันเนสก็ได้ปรากฏตัวขึ้นแล้วก็บอกว่าคราวนี้แหละจะแก้แค้นให้แม่ของนายให้ได้นะเอเรนอะไรอย่างนี้ ในฉากนั้นเนี่ย เอเลนแปลงร่างไม่ได้ พอเอเลนแปลงร่างไม่ได้ปุ๊บผมก็ ลางสังหรณ์มาแล้วแล้วก่อนตอนหน้านั้นน่ะลุงฮันเนสพูดด้วยว่าแบบฉันจะต้องช่วยเอเรนให้ได้ต่อให้ต้องแลกด้วยชีวิตของฉันก็ตามอะไรอย่างงี้และสุดท้ายลุงฮันเนสก็จบชีวิตลงนะครับถูกไททันตัวเดียวกับที่กินแม่เอเรนนั่นแหละกินไป เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่า ถือว่าเป็นสิ่งที่ค่อนข้างเจ็บปวดสำหรับเอเลนเนาะเพราะว่าไททันตัวเดิมเลยแล้วตอนนั้นก็ทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนเดิมเลยโอ้โหเจ็บปวดมากแล้วตอนนั้นเหมือนกับว่าไม่มีอะไรจะช่วยได้แล้วอ่ะเพราะว่าทหารหน่วยสำรวจก็ถูกกินไปเกือบเยอะแล้วอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นเอเลนก็แปลงร่างไม่ได้ไลเนอร์กับเบลโทสก็พยายามจะชิงตัวเอเลนให้ได้ตอนนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีพลังของ พลังบรรพบุรุษไททันนะครับก็ไม่รอดเหมือนกันนะตอนนั้นก็คือเอเลนใช้พลังบรรพบุรุษไททันเพื่อให้รอดจากเหตุการณ์นี้มาได้ ก็ถือว่าเป็นฉากหนึ่งที่เกือบจะสิ้นหวังแล้วแต่ก็มีพลิกเกมนะครับมาได้ ฉากที่3นะครับผมที่จะมาคุยในวันนี้ก็คือไททันลอตเรสครับผมลอตเรสคือพ่อของฮิสตอเรียก็คือซีซั่นที่3เลยเนาะก็คือตรงนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่ว่ามีการชิงอำนาจกันเกิดขึ้นในระหว่างในกำแพงชั้นในนะทีนี้เนี่ยตอนนั้นทางพ่อของฮิสตอเรียก็พยายามที่จะแบบดึงพลังไททันกลับมาก็คือ เขารู้ว่าพ่อของเอเลนเป็นคนไปชิงพลังบรรพบุรุษไททันมาจากลูกสาวเขาแล้วทีนี้เขาต้องการให้ฮิสเตเรียชิงพลังนี้กลับมาเอาง่ายๆก็คือจะหลอกใช้ลูกเพราะตอนนั้นคุณพ่อแกก็ไม่ค่อยมีความจริงใจสักเท่าไหร่หรอกนะแล้วตอนนั้นฮิสเตเรียก็เหมือนกับจับได้ว่า พ่อเนี่ยจะหลอกใช้ตัวเอง เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แล้วก็ตัดสินใจที่จะไม่ฉีดไขสันหลังไททันเข้าหาตัวเองแล้วก็ปาทิ้งลงพื้นตอนนั้นลอเรสก็อารมณ์เสียมากว่าเฮ้ยฮิสเตเรียทำอะไรเนี่ยโอ้โหแบบว่าตัวเองก็โดนฮิสเตเรียทุ่มหลังหักไปรอบหนึ่งแล้วทีนี้เขาก็เอาตัวเองเนี่ยสังขารตัวเองหอบไปเพื่อที่จะกินน้ำไขสันหลังพอกินเสร็จปุ๊บตัวเองก็กลายเป็นไททันตอนนั้นเนี่ยพวกหน่วยสำรวจที่เป็นเพื่อนของเอเลนเนี่ยก็เข้ามานะครับพอเข้ามาเสร็จปุ๊บ ตอนนั้นเหมือนกับกำแพงที่อยู่ด้านในมันจะถล่มแล้วเหมือนกับว่าตอนนั้นทุกคนเข้าไปในถ้ำไง แล้วพอถ้ำมันจะถล่มปุ๊บเนี่ย ก็แย่แล้วเพราะว่าถ้าอยู่ในนี้ไปคือไม่รอดแล้วตอนนั้นน่ะมันก็คงไม่มีอะไรที่จะ ทำให้รอดจากสถานการณ์นี้ไปได้แล้ว เอเลนก็แปลงร่างไปต่อให้เอเลนแปลงร่างเป็นไททันก็เอาไม่อยู่ครับตอนนั้นเนี่ยไททันลอตเลสเขาแปลงร่างเป็นไททันแบบ120เมตรทำให้ถ้ำมันมีโอกาสถล่มลงมาได้แล้วตอนนั้นเอเลนก็ รู้สึกแบบขี้แยเนาะอารมณ์ประมาณนั้นน่ะแล้วตอนนั้นลีวายก็เป็นคนดึงสติเอเลนกลับมาว่าเอเลนขอโทษนะที่ให้นายเลือกตลอดเวลาเลยแต่ว่ารอบนี้นายก็คงต้องเลือกแล้วแหละว่านายต้องการที่จะให้เรื่องมันจบยังไงอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะแล้วทีนี้เอเลนก็เห็นขวดอันนึงที่มีคำว่าเกราะนะแล้วเอเลนก็ไปกินน้ำยาในขวดนั้นน่ะก็ทำให้ตัวเองสามารถใช้พลังคริสตัลของไททันได้แล้วก็ทำให้ทุกคนรอดมาได้นั่นเองครับผม ตอนนั้นต้องบอกว่าเป็นฉากหนึ่งนะที่เรามองว่า เนี่ยมันค่อนข้างจะสิ้นหวังเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีพลังของเกราะนะผมเนี่ย3ฉากแล้วผมพูดเหมือนกันหมดเลยเนาะว่าถ้าไม่มีไอ้นี่ถ้าไม่มีไอ้นั่นก็คงตายกันมาหมดแล้วอะไรเงี้ยนะแต่ว่าในสถานการณ์สิ้นหวังพระเอกของเราก็สามารถรอดมาได้เช่นเคยครับผม โอเคต่อไปฉากที่4นะครับฉากที่4คือฉากไททันอสูรปลาหินครับผมตอนนั้นเป็นฉากที่ผมบอกได้เลยว่า ค่อนข้างจะกดดันคนดูอย่างเราด้วยนะคือเหมือนมันเห็นได้เลยว่าไททันอสูรปาหินมาช็อตแรกเนี่ยตายกันไประดับหนึ่งแล้วมีบางคนไม่ตายด้วยนะแต่ขาหักแขนหักเลยอะไรเงี้ยแล้วพอไททันอสูรปาหินเข้ามาเรื่อยๆตุ้ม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 ปุ๊บพอตอนนี้เออร์วินกับรีวายก็ประเมินสถานการณ์แล้วว่ายังไงก็ไม่น่าจะรอดกลับไปได้หรอกอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นทางเอเลนก็เหมือนกับสะบักสะบอมอยู่อีกฟากหนึ่งเนาะต่อสู้กับเบลโทสแล้วก็ไลเนอร์อะไรเงี้ยตอนนั้นก็ประมาณว่าทางศึกนั้นก็หนักแล้วแต่ทางศึกของไททันอสูรเนี่ยหนักกว่าเพราะว่าตอนนั้น ลูกน้องทุกคนใจเสียหมดแล้วโอ้โหไอ้ไททันอสูรมันจะโหดเหี้ยมอะไรประมาณนี้อะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นเออร์วินก็คิดแผนขึ้นมาได้ว่าตอนนี้ทุกคนต้องสละชีวิตเพื่อให้ ลีวายเข้าไปจัดการกับไททันอสูร ตอนนั้นก็ได้สัมผัสได้ว่าคนที่มันรู้ว่าจะตายเนาะ มีจำได้มีฉากหนึ่งทหารหญิงคนหนึ่งแบบคือล้มลงอ้วกเลย <laughs> อะไรเงี้ย แล้วตอนนั้นก็สุดท้ายแล้ว The show must go on ทุกคนก็ต้องสละชีวิตเพื่อให้รีวายทำตรงนั้นแล้วคือถ้าเกิดว่าไม่ทำแบบนี้มันก็ไม่มีทางรอดคือทุกคนตายหมดกับอย่างน้อยรีวายรอดคนหนึ่งแล้วรีวายเนี่ยสามารถสังหารไททันอสูรได้มันก็จะเป็นการตายที่มีค่าของทุกคน สุดท้ายแล้วก็ลงเอยด้วยแบบนี้แล้วรีวายก็สามารถจัดการไททันอสูรได้แต่ว่าซีก็หนีไปได้อยู่ดีนะนี่ก็จะเป็นอีกช็อตหนึ่งที่ค่อนข้างสิ้นหวังในแง่นี้เพราะว่าตอนนั้นถ้าเรามองย้อนกลับไปเราจะเห็นได้ว่าเออร์วินแล้วก็ฟล็อกเท่านั้นที่รอดคนอื่นตายหมดเลย ก็จะเป็นอีกฉากหนึ่งแห่งความสิ้นหวังของ Attack on Titan นะครับผม อีกฉากหนึ่งนะครับฉากนี้แหละที่ผมบอกว่าสปอยหนักมากก็คือเป็นฉากที่5ของคลิปนี้นะครับคือฉากที่ทุกคนกลายเป็นไททันฟังอีกทีครับทุกคนกลายเป็นไททันใช่แล้วผมกำลังพูดถึงมังงะตอนที่138ครับก่อนจบเนี่ยมันจะมีปรสิตตัวหนึ่งที่เป็นจุดเริ่มต้นของพลังไททันทั้งหมดทั้งมวลนะไอตัวเนี้ยมันยิงแก๊สลมควันใส่ทุกคนคือตอนนั้นน่ะ อาร์มินใช้ระเบิดของพลังไททันมหึมาเนี่ยในการสังหารเอเลนไปแล้วที่เป็นเอเลนโครงกระดูกยักษ์อ่ะพอใช้ตรงนี้เสร็จปุ๊บก็เหมือนกับจะจบไง กระดูกก็กระจัดกระจายไปอะไรเงี้ยแล้ว ตอนนั้นทุกคนก็เหมือนกับว่าได้เจอกับญาติมิตรได้เจอกับพ่อได้เจอกับแม่แล้วอะไรเงี้ยเหมือนจะจบด้วยดีแต่ว่าไอ้ปรสิตมันยังไม่ตายพอไอ้ปรสิตโบราณมันยังไม่ตายปุ๊บเนี่ยมันก็ยิงแก๊สลมควันมาแล้วทางโคนี่เนี่ยรู้ว่านี่คือแก๊สที่ทำให้ทุกคนกลายเป็นไททันได้เสร็จปุ๊บทุกคนก็กลายเป็นไททันจริงๆครับตอนที่138ผมอ่ะมันอีกตอนนึงจบแล้วไง ผมก็คิดในใจนะว่าโอ้โหอาจารย์อิซายามะคือแบบยังโหดเลยทำไมทำร้ายคนอ่านได้ขนาดนี้นะครับผมจำได้ว่ามียูทูบเบอร์ของญี่ปุ่นคนนึงอ่ะเขาพูดขึ้นมาประโยคนึงอ่ะผมชอบมากเลย <laughs> คือเขาบอกว่าเนี่ยอาจารย์อิซายามะก็คืออาจารย์อิซายามะวันยังค่ำเนาะอะไรเงี้ยคือ การทำร้ายคนอ่านนี่เป็นหน้าที่ของแกนะอะไรอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยทุกคนกลายเป็นไททันเสร็จแล้วทั้งกาบีแจนโคนี่แม่ของไลเนอร์อะไรเงี้ยกลายเป็นไททันกันหมดเลยอ่ะแล้วพ่อของแอนนี่ด้วยนะแล้วตอนนั้นอ่ะเหมือนไททันทุกคนก็เหมือนกับไม่มีสติพอไม่มีสติปุ๊บก็ลุมโจมตีไททันที่มีสติตอนนั้นโอ้คิดดูดิไลเนอร์จะฆ่ากาบีเหรอไลเนอร์จะสามารถฆ่าแจนกับโคนี่ได้เหรออะไรเงี้ยมันก็เป็นฉากที่กดดันอ่ะคือผมอ่ะไม่ค่อย happy อยู่แล้วกับการที่แบบดูพล็อตเรื่องที่แบบว่าทำให้ตัวละครที่เป็นฝ่ายเดียวกันมาตีกันแบบนี้แล้วก็กดดันว่าแบบมึงจะกล้าฆ่าพวกเดียวกันเองหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะผมก็รู้สึกว่าเป็นอีกฉากหนึ่งที่แบบ สิ้นหวังอ่ะเพราะว่าตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเนื้อหานะตอนนั้นเลยนะตอนที่138ที่ใกล้จบแล้วอ่ะมันไม่เคยมี เนื้อหาที่บ่งบอกว่าคนที่กลายเป็นไททันไร้สติได้แล้วจะกลับมาเป็นมนุษย์ได้ยกเว้นเสียแต่ว่ากินคนที่มีพลังไททัน ก็คือคนที่กลายเป็นไททันไร้สติเยอะขนาดนั้นอ่ะเป็น10 20 30คนอ่ะ มันจะทำให้กลายเป็นมนุษย์ได้ยังไงล่ะใช่ไหมตอนนั้นก็คือแบบไม่รู้ไงว่า มันจะทำให้กลับเป็นมนุษย์ได้ไหมว่าอะไรเงี้ยคนก็ตั้งสมมติฐานกันนะว่าตอนสุดท้ายก็คงกลับเป็นมนุษย์ได้แหละบางคนก็ตั้งว่าเอ้ยไม่แน่นะเว้ยความสิ้นหวังมันอาจจะขั้นสุดเลยก็ได้เหลือรอดแค่เอเรนคนเดียวอะไรเงี้ย ก็เนื้อหาก็ตีไปทางสองแง่สองงามนะถือว่าเป็นอีกฉากหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าได้ว่าเจ็บปวดอ่ะกับการที่แบบต้องเห็นทุกคนกลายเป็นไททันแล้วไม่รู้ว่าจะรอดหรือไม่นะครับผม โอเคนี่ก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดของวันนี้นะครับผมที่ผมเอามาแชร์ให้กับทุกคนฟังนะครับฉากแห่งความสิ้นหวังที่จริงอ่ะผมว่าไอฉากแห่งความสิ้นหวังมันคือการที่แบบว่าไม่รู้จะไปต่อยังไงแล้วจบสิ้นแล้วอะไรเงี้ยมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นที่ผมสัมผัสได้ในหลายๆฉากของอนิเมะเรื่องนี้นะครับแล้ว5ฉากที่ผมมาพูดคุยกันเนี่ยก็เป็นฉากที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างจะทัชในอารมณ์ของผมได้แต่ว่าก็คงมีฉากอื่นอีกนะครับถ้าทุกคนมีฉากในใจก็เอามาพูดคุยแบ่งปันกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ